เอาแล้วครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมนายตา Watsho กับเกมเค็มจริงอิมแพ็ค กันเลยนะผม ซึ่งตอนนี้มันอัพ patch เป็น หนึ่งจุดสาม เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็จะมีอีเวนต์ใหม่มาครับเพราะเราจะมาดูทีละอีเวนต์นะ อีเวนต์แรกก็คือโชคลาภหลากสีนะครับผม ก็ เอาง่ายคือเราก็แค่เล่นในเรื่องมา มันก็จะมาแค่เปิดปุ๊บเราได้กล้องมาแล้วก็เขาจะใช้เราไปถ่ายสิ่งที่มีสีสันสดใสก็คือจะมีสีแดงสีฟ้าสีทองสีดาสี น้ำตาลและสีม่วงนะ เราสามารถดูที่คำอธิบายกิจกรรมได้นะ ก็ นี้เดี๋ยวเราดูที่เข้าใจแล้วอ่ะอ่านทั้งหมดเลยแล้วกัน ระหว่างช่วงกีฬากิจกรรมสามารถรับไอเทมได้จากจีต๋องก็คือตัวละครที่แจก กล้องถ่ายรูปให้เรานะครับผม โดยกล้องถ่ายรูปแสนประหลาดนั้นสามารถกดใช้ได้ จากรายการขนาดเล็กก็คือไว้เป็นเหมือน ไอเทมหาของหรือกระเป๋าขนาดเล็กนะครับผม ซึ่งหลังจากที่ใช้แล้วจะสามารถถ่ายภาพที่มีความพิเศษได้ ระหว่างช่วงกิจกรรมในแต่ละวันมีกำหนดเป้าหมายภาพถ่ายที่แตกต่างกันไป แสดงว่าแต่ละวันจะเลือกสีไม่เหมือนกันนะครับผม ซึ่งในตอนที่ถ่ายภาพกับเป้าหมายเหล่านี้จะได้รับภาพถ่ายหนึ่งภาพที่มีสีต่างกันแบบซูม โดยใน แต่ละวันจะมีฟิล์มเนกาทีฟสิบใบสำหรับการถ่ายภาพ หลังจากการรวบรวมถ่ายภาพทั้งห้าสี สีชาติ สีคราม สีทอง สีน้ำตาล สีม่วงนะครับ สามารถแลกเปลี่ยนเป็นกล่องสมบัตินำโชคได้ที่จีตองก็คือเก็บครบ ห้าสีเรามาแลกกันนะครับ จะได้ได้กล่อง แล้วก็ในกิจกรรมนี้สามารถแลกกล่องสมบัติได้มากสุดแค่แปดอันนะครับ และในช่วงเวลากิจกรรมสามารถแลกเปลี่ยนภาพถ่ายที่มีอยู่กับเพื่อนได้ เหมือนว่าถ้าเกิดเราถ่ายภาพแล้วเพื่อนขาดสีนี้เราสามารถแลกเปลี่ยนกันได้นะ ในช่วงเวลาเดียวกันเราสามารถเก็บภาพถ่ายที่ยังไม่ได้รับ มากสุดคือห้าสิบใบ โดยเมื่อภาพที่ ยังไม่ได้รับมีเกินห้าสิบใบแล้วภาพถ่ายที่รับก่อนหน้าแต่ยังไม่ได้กดรับจะถูกทำลายตามลำดับ ก็คือเราเก็บสะสมได้มากสุดแค่ห้าสิบใบนะ ถ้าเป็นใบที่ห้าสิบใบก็คือใบ ก่อนหน้าก็คือใบที่หนึ่งสมมุติถ้าเรามีห้าสิบใบแล้วใบที่นั้นถูกทำลายนะ ช่วงเวลากิจกรรมนี้กิจกรรมหลากสีมีระยะเจ็ดวัน โดยหลังจากกิจกรรมสิ้นสุดลงกล้องถ่ายรูปแสนประหลาดจะไม่สามารถใช้งานได้อีกก็คือของเล่นในเฉพาะกิจกรรมนี้เท่านั้นนะครับผม การแลกเปลี่ยนกล่องสมบัตินำโชคจะมีระยะเวลาต่อเนื่องถึงสิบวันก็คือสามารถแลกได้อยู่ภายในสิบวันแต่แลกสูงสุดได้แค่แปดกล่อง หลังจากที่กิจกรรมสิ้นสุดลง จีต๋องอาจจะมี quest อื่นที่สามารถใช้ประโยชน์จากกล้องถ่ายรูปแสนประหลาดอยู่ก็ได้ก็คือใบว่าเดี๋ยวจะมีกิจกรรมต่อให้นั่นเองนะ ก็จากที่ดูคือมีเวลาเจ็ดวันนะครับผม ใช่ไหมเจ็ดวัน นี่ไงมีเวลาอยู่เจ็ดวันคือนับวันนี้ด้วยนะครับผมก็ฟิล์ม negative ที่เหลือในวันนี้ก็คือสิบใบ มันจะรีน่าจะรีทุกๆทุกๆวันอยู่แล้วใช่ไหมวันละสิบใบป่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปลองอ่ะมีแลกเปลี่ยนรูปถ่ายได้กดดูสิอ๋อสามารถดูที่เพื่อนว่าเรามีใครแล้วก็เลือกได้ ตอนนี้ใครถ่ายไปสีแล้ว เอาละครับ เดี๋ยวเรามาลองกันดีกว่าว่าเราจะถ่ายเอาสีอะไร เพราะงั้นเดี๋ยวผมจะเล่นสีแดงก่อนนะ สีแดงแดง สีแดงแดง แต่ก่อนอื่นเราต้องมาใส่ไอเทมตรงนี้ให้ ตัว C เลือกที่กล่องตรงนี้นะครับผม นี่มันจะมีกล้องอันนี้ สวมใส่ไป นะดูสิสีแดงที่โดดเด่นได้ไหมเอ่ย นี่ อ๋อ ถ้าไม่มีมันจะไม่ขึ้นวงกลมให้ถ่าย แต่ทำไมเราได้สีทองครับผม ไม่เอา แล้วมันมันเป็นสีทอง น่าแสดงว่าความหมายเขาน่าอย่างนี้นะคือเราไม่ใช่เลือกสี แต่เราเลือกจาก สิ่งที่เราเลือก อ๋อ ต้องที่มีสีแดงนะครับ สีแดง ต้นไม้นี้น่าจะนับเนาะ ไม่นับนะครับ เพราะว่าไม่ขึ้นวงให้ดูนะครับ ถ้างั้นเราก็จะไปดูอย่างอื่นแทน อย่างเช่นถ้าเราได้สีแดง อ่า ถ้างั้นสีแดงที่ผมนึกออกก็จะมี อันนี้ที่เขาใบด้วยนะ เขาจะใบไอ้นี่ด้วย ไอ้ดอกชิลลี่นะครับ ซึ่งดอกชิลลี่ที่ผมจำได้อยู่แถวนี้อยู่ เห็นไหม เออ คราวนี้ได้สีแดงก็ถูก เฮ้ย ไม่ได้จะเอา น่ะ ระวังนะครับ เวลากดเรากดพลาดจะกลายเป็นสีแดงสองอันเลย นี่ก็ไม่แดงอ่ะเนี่ย สีแดงไม่นับ เพราะฉะนั้นต้องเป็นไอเทมที่มีสีแดงเท่านั้น และต้องเป็นของที่เก็บได้ มา คราวนี้ไม่แดงให้รู้ไป ดอกไม้ที่เป็นไฟเลย เออ ต้องอย่างนี้สิ อ๋อ มันจะระดับออกสีให้นะครับผม มันก็อยู่ที่ดวงเราจะได้สีอะไร เราต้องจำไว้ว่าเราถ่ายสีแดงชิ้นไหน เราได้ภาพสีอะไรนะครับผม แล้วผมจะเก็บไว้ โอเค นี่คือสีน้ำตาลนะ นี่ไง แอปเปิล ได้สีทอง นี่ไง มีนี่อีก เบอร์เบอรี่ สีม่วงนะครับผมอันนี้ก็น่าจะนับไหม
เบอร์เบอร์รี่
อันนี้ดอกสีส้มๆ เฮ้ย นับฮะ อันนี้ได้สีแดงเหมือนเดิมนะครับ ซ้ำ ดอกนี้ก็มีสีแดงนะ ชมพู่ โอเคนับอยู่ โอเคได้สีครามนะครับผม โอเคผมคิดว่านี่น่าจะสีแดงสุดท้ายที่เป็นของเก็บที่นึกออกนะครับผมก็จะมีอันนี้ ใช่ไหมโอเคได้อยู่นะครับผม ก็เป็นสีน้ำตาลนะครับผม ต้องรีบปิดเดี๋ยวมันถ่ายซ้ำเอาละครับก็อันนี้ผมก็จะได้ครบ ทั้งหมดสิบใบเลยนะแต่ที่จริงๆผมคิดว่าน่าจะมีเหลือสักอันสองอันนะที่จะหาสีอื่นได้แต่ตอนนี้เห็นไหมครับผมได้สีครบแล้วนะครับก็เลยคิดว่า เดี๋ยวผมจะเอาตาราง แค่แปะภาพให้กันนะครับว่าตัวไหนสีไหน ถ่ายอันไหนได้สีอะไรแปะไว้ ก็ตอนนี้เราจะมาลองของมันต่อก็คือเราจะไป แลกเปลี่ยนของนะครับ อันนี้คือเพื่อนผมจะมีสีฟ้าเพราะเดี๋ยวผมจะแลกสีฟ้ากับสีแดงเขาแล้วกันดูซิว่าจะแลกได้ไหมเอ่ย อ๋อนี่มันนำส่งให้เหรอ ยืนยันที่นำภาพสีชาติโอเคคือการส่งนะครับอ๋อนี่ไงมีรับ เขาไม่ส่งให้เพราะงั้นเดี๋ยวผมต้องไปขอให้เพื่อนมาส่งให้ทีหลังนะเพราะงั้นเดี๋ยวผมจะส่งให้ไปก่อนคือส่งสีแดงไปให้แล้วกันถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยน เอาละครับตอนนี้ผมก็ให้เพื่อนส่งมาแล้วนะลองกดดูที่แลกเปลี่ยนรูปถ่ายนะครับอย่างที่บอกเราสามารถกดส่งไปได้แล้วก็รับได้เช่นเดียวกันนะ เราก็จะรับมาโอเคสีขาวคราวนี้ผมจะได้เปิดได้สองกล่องแน่นอนนะครับคราวนี้เราก็จะไปแลกกล่องกันนะครับ แล้วเปลี่ยนกล่องสมบัตินำโชคนะครับตอนนี้อย่างที่รู้นะอันนี้ผมได้สองกล่องแน่นอนก็คือเราจะการันตีหกสิบ อ่าไปมอนเจมนะที่เหลือก็จะแรนดอมเพราะงั้นเราจะมาแลกกันเลย หนึ่งอันโอเคผมได้อันนี้ถือว่าผมโอเคนะผมอยากได้ใบอยู่ แลกอีกใบปุ๊บ เฮ้ยอันนี้ไม่อยากได้เลย นะครับคราวนี้ผมก็จะเหลืออีกหก อีกหกใบเท่านั้นที่จะได้นะ แลกได้อีกหกอันเท่านั้นแหละครับผม ก็นี่น่าจะเป็นสำหรับอีเวนต์การถ่ายรูปนะครับผมก็อย่างที่บอกไว้ครับผมก็ทำเฉลยไว้แล้วนะว่าหัวข้อสีแดงรู้สึกจะได้เหมือนกันทุกคนนะครับเพราะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้เร็วที่สุดแปะให้เร็วที่สุดแล้วกันจะได้เอาไว้ใช้แบบว่าอันนี้คือผมถ่ายครบแล้วเพราะงั้นเราก็จะได้สองกล่องนะครับถ้าเราถ่ายครบแล้วก็แลกกับเพื่อนดีๆนะครับผม ก็ระวังอย่าถ่ายรูปซ้ำผิดอันนะอย่างเมื่อกี้ผมถ่ายสีแดงซ้ำไปอันหนึ่งก็เลยเกิดมาเลยต้องไปแลกกับเพื่อนนะครับผมอันนี้จะเป็นหัวข้อของโชคลาภหลากสีนะครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปอีเวนต์ถัดไปนะครับผม เอาละครับอีเวนต์ถัดมาที่เพิ่มมานะครับก็คือสั่นสะเทือนทั้งภูเขา ก็น่าจะเป็น quest ตีบอสปกติไม่น่ามีอะไรพิเศษเพราะงั้นเดี๋ยวเราไปลองกันเลยดีกว่ามุ่งไปตรวจสอบนะครับ อ๋อบอสอยู่ตรงนี้เราก็ warp ไปนะครับเดี๋ยวตัดไปที่ตัวบอสกันเลยแล้วกันนะครับ โผล่มามันเป็น quest นี่นะ โอเคเป็น quest น่าจะต้องคุยก่อนแหละ อ๋อนี่ไงมันเป็นเรื่องเมื่อกี้ผมเห็นอยู่ว่ามันมีขึ้นดอกมาอาเครื่องหมายตกใจสีฟ้านะ ก็คืออันนี้เป็นเนื้อเรื่องมาต่อ โอเคเราคุยกับคนนี้เสร็จก็น่าจะเปลี่ยนไปเจอบอสอย่างแน่นอนนะ ปึ๊บไหน นี่โอเคจุดนี้นะที่มีบอสอยู่ วาร์ปใกล้สุดก็อัน ดู มีบอสอยู่ตรงนั้นตัวหนึ่งนะ มันไม่ใช่บอสหรือเปล่านะ ไอตัวใหม่เหรอ โอเคเรียบร้อยหนึ่งตัว แต่มีมีตัวจุ้นมาหนึ่งตัว อืมน่าจะทางนี้มากกว่านะแล้วผมไปขึ้นมาทำไมเนี่ย นี่ไงทางเข้าโบราณสถาน ผมก็มัวไปขึ้นข้างบนไปตีตัวโง่ๆนะเนี่ย นั่นไงนั่นน่าจะบอสแล้วแหละเมื่อกี้มีตัวใหญ่ตัวหนึ่งแต่นี่ตัวบอสแล้วแหละ
ついていきます。
ทางเข้ามีสองทางเพราะงั้นเดี๋ยวไปลุยบอสเลยแล้วกันนะ เปิดก่อนได้เปรียบ เราสามารถดูได้นี่เขาบอกว่าอะไร จากยุคโบราณหลับไหลนั่นทศวรรษมันสามารถดูดซับธาตุต่างๆและโจมตีได้ อะไรสักอย่างเป็น shower ที่ผสมกับธาตุน้ำไฟน้ำแข็งหรือไฟฟ้าธาตุใดธาตุหนึ่งหากตัวละครถูกโจมตีมีโล่ป้องกันอยู่ ก็คือถ้าเรามีโล่ก็จะโดน damage ด้วยเช่นเดียวกันนะถึงต่อให้มีโล่ถ้าธาตุโล่นั้นเป็นธาตุเดียวกับธาตุที่ยิงโล่ธาตุหินความเสียหายสะท้อนกลับรุนแรงยิ่งกว่าเดิม เอ่อความหมายคือให้เราใช้ หากตัวละครที่โจมตีมีโล่ป้องกันอยู่ ธาตุนี้จะได้รับความเสียหายบางส่วนจากโล่แต่ถ้าธาตุของโล่นั้นเป็นธาตุเดียวกับ ไอ้ธาตุที่มันยิงออกมา หรือโล่ธาตุหินความเสียหายที่สะท้อนกลับไปจนแรงยิ่งกว่าเดิมสะท้อนกลับไปใส่ศัตรูเหรอ อันนี้คือตัวแรกและตัวเล็กที่เราเจอเมื่อตัวเต็มวัยเมื่อโจมตีตัวละครที่มีโล่อยู่และ ไม่สามารถจะเกิดอะไรซ้อนเป็นอัมพาตชั่วคราวคือมันเน้นให้ใช้ตัวละครที่มีโล่นะเนี่ย โอเคคราวนี้เรามาลองกันนะครับผมตอนนี้เอาตัวเอกที่มีโล่มานะผมไม่ตัวที่มีโล่เท่าไหร่ เพราะงั้นต้องใช้ตัวเอกดูนะครับ อืมก็เป็นสีเดียวกันก็ไม่เป็นไร เอ้ยคนละสีก็ไม่เป็นไร อันนี้คือธาตุไฟฮะ มันยังเก็บไม่ได้เพราะติดตัวมันข้างในนี่แหละ
もっと早く。
อ่ะอันนี้คือสีเดียวกับมันใช่ไหม นี่ไงก็เคาน์เตอร์กลับป่ะ โอ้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  ก็บังคับให้มีตัวโล่ซึ่งทุกคนต้องมีอยู่แล้วนะครับผม เนี่ย ถ้าเรามีโล่มันจะซ้อนกลับอยู่เนี่ยแล้วมันจะขึ้นไปทำไมน่ะนะ เก็บโล่อันนี้น่าจะโล่คนละธาตุอยู่ ปุ้งอันนี้ก็คือไม่ได้อะไรแต่ถ้าได้ธาตุเดียวกันจะได้ damage กลับไปแค่นั้นเองนะ เอาค้างเอาค้าง เนี่ยถ้าเรามีโล่ไฟเหมือนกันมันก็จะท้อนกลับไปหนักข้อ แค่ตัวมันใหญ่มันขวางโล่ที่เราหล่นมาแค่นั้นแหละ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรพิเศษนะครับผม โง่คือมันน่ารำคาญเดียวคือมันขวางโล่เรา แค่นั้นเลยครับ ไอ้หยาหมดอ่ะ เพราะงั้นเดี๋ยวผมขอเติมก่อนละกันเนาะ โอเคก็จะได้ดอกแบบคล้ายๆกันนะก็เหมือนเป็นบอสเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งแค่นั้นเองนะครับก็จะมีหินประหลาดนี่โผล่ขึ้นมาไว้ฝึกฝนตัวละครซึ่งผมไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะ แล้วก็ artifact เหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนกันทุกอย่างแค่นั้นเลยนะครับผม ก็เป็นบอสอีกตัวที่เพิ่มขึ้นมานะครับสำหรับ patch หนึ่งจุดสาม นะครับผมตอนนี้ โอเคเมื่อเราฆ่าบอสเสร็จแล้วก็กลับมาคุยเหมือนเดิมนะครับดูที่จะเกิดอะไรขึ้น ก็จะได้ไปโมเจมกับตั๋วมานิดนึงนะครับผม เอาละก็แถมอีกนิดนึงแล้วกันนะครับตอนนี้ในหมวดสรรสร้างมันมี ของใหม่ขึ้นมานั่นเองนะที่ควรจะรู้กันไว้นั่นคือกดอันที่ขวานะครับผมมันจะมีให้เลือกการแปลงจากธาตุหนึ่งเป็นอีกธาตุหนึ่งนั่นเองนะครับผมใช้ ยี่สิบเจ็ด Dust of Assault เนี่ยคือเราจะได้จากการแลกเปลี่ยนด้วย Stardust นะครับผมก็คือแต้มเกลือนั่นเองนะ นี่แต้มเกลือเราก็ให้มาที่ร้านค้านะครับผม ไม่กดผิด มานี่กดร้านค้า แล้วก็เลือกที่ร้านค้าไปมอดเลือก Stardust มันก็คือเศษเกลือที่เราไว้ใช้แลกแค่ไอ้เพชร เพชรหยอดสองอันเท่านั้นเองนะครับผม แต่อันนี้มันคือเพิ่มขึ้นมาให้มีประโยชน์มากขึ้นโดยการเพิ่ม ไอ้ dust นี่ขึ้นมา ซึ่งแลกได้แค่ร้อยอันเท่านั้นนะ จะเป็นผมผมก็จะแลกไปทั้งหมดเลยแล้วกันนะครับผม เพราะที่เหลือผมไม่แลกนะ ผมจะเก็บไว้แลกแค่ของหยอดฟรีแล้วกันนะ เพื่อความคุ้มค่าของคนไม่มีเปย์ คราวนี้เราจะกลับมาที่สรรสร้างใหม่เห็นไหมครับ คราวนี้เราก็สามารถเปลี่ยนธาตุได้เลยนะ ว่าเราอยากได้ธาตุไหนเราก็สลับกันได้ ซึ่งจำนวนที่มี อ้าว เรามีทุกพัน มีเป็นพันเลยเหรอเมื่อกี้ ห้าร้อยได้มาพันอันเลยเหรอ โอ้โห เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ได้ ไม่ได้ดูด้วยไงว่าได้เท่าไหร่นะ น่าจะเมื่อกี้หนึ่งอันเท่ากับสิบใช่ไหม แต่ตอนนี้ที่เราก็ต้องการเปลี่ยนใช่ไหมครับ หนึ่งอันใช้ประมาณแค่เห็นไหม เศษเล็กๆใช้หนึ่งอันนะครับผม เศษกลางใช้สาม เศษใหญ่มาหน่อยให้ใช้เก้า เศษสูงสุดคือยี่สิบเจ็ด ทั้งหมดคือมันอัตราส่วนปกติอยู่แล้วนะ เพราะว่าจริงๆ ก้อนเม็ดใหญ่รู้สึกถ้าผมคำนวณไม่ผิดนะ ถ้าคำนวณไม่ผิดอ่ะ มันใช้อยู่ประมาณยี่สิบเจ็ด เม็ดพอดี เพราะฉะนั้น ยี่สิบเจ็ด เม็ดเล็กก็คือเท่ากับเห็นไหมเศษ ยี่สิบเจ็ด พอดีนะครับผม เพราะฉะนั้นมันจะเป็นการตัวช่วยในการ uncap ให้ตัวละครเราขึ้นห้าดาวได้ง่ายขึ้น เนื่องจากบางทีเราไปตีบอสตัวหนึ่งอะไอเศษเนี้ย ค่อนข้างหายากเลย เมื่อเทียบกับไอเศษบางส่วนที่ได้มานะ อย่างเช่นไอไอที่เป็นรูปดอกไม้อะไรของตาม บอสต่างๆนะครับผม อันนี้ก็คือจะเป็นตัวช่วย เพราะว่าไอเศษพวกนี้เราจะได้จากตีบอส บอสใหญ่อย่างมังกรหมาป่าด้วยนะครับผม ก็น่าจะเป็นตัวช่วยอย่างหนึ่งที่มีคนบ่นกันไว้เยอะเหมือนกันนะครับ ว่า uncap ยากเหลือเกิน เพราะเพชรเม็ดนี้ไม่เคย drop นะครับ เขาเลยใช้วิธีว่า งั้นก็แลกจากแต้มคือเอาสิครับ งั้นเดี๋ยวผมจะลองแลกดูไหมล่ะ ถ้าตอนนี้เหรอตัวละครที่ผมต้องการจะใช้ ผมต้องไปเช็คตัวละครผมก่อนนะ โอเค งั้นเดี๋ยวผมมาทำให้ดูเลยแล้วกันช่างมันนะ แต่อย่างน้อยผมก็รู้ว่าผมต้องการใช้ธาตุไฟ ตอนนี้ซึ่งผมต้องการธาตุไฟ เราก็ต้องใช้เศษธาตุน้ำใช่ไหม เพิ่นธาตุน้ำผมมีเยอะพอดีเลยนะ รู้สึกมันจะฟิกอยู่ข้อหนึ่งด้วยเห็นไหม ถ้าจะแลกโทปาต้องใช้ไฟเห็นไหมครับ ไม่สามารถเลือกสีอื่นได้เหรอ จริงเหรอ อ่ะดูดิ อ๋อ เปลี่ยนได้นะเห็นไหม ไม่สามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้นะครับ ผมก็โง่ไม่ยอมเดินนั่นนะครับ เราสามารถเลือกเปลี่ยนตามที่เราอยากใช้ก็ได้ อย่างเช่นถ้าเราอยากใช้ไฟ อยากใช้ไฟเราก็แค่เปลี่ยนตรงนี้แค่นั้นเองนะ แต่เผื่อไม่มี คราวนี้คือผมอยากได้ไฟอันนี้มาสามอันผมก็แลกกับ อันไหนดี อ่า อันที่มีพอดีก็คือสีนะธาตุน้ำแล้วกัน แล้วผมต้องการสามอันเลือกไปนะครับ สามอันเราก็ใช้หมด น่าจะต้องนับไปเพิ่มนะ อันแรกไปเลยแล้วกัน แป้ง เนี่ยทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด อันนะครับที่ต้องใช้ แค่นี้เองครับ เราก็จะเอาธาตุหนึ่งมาแลกอีกธาตุหนึ่งได้อย่างง่ายดายนะครับผม ก็นี่จะเป็นตัวช่วยในการ uncap นะ เท่าที่ผมเห็นของที่มีประโยชน์ใน หนึ่งจุดสาม ในตอนนี้ที่อย่างน้อยควรรู้ไว้กันหน่อยก็ดีนะ ควรแลกเก็บไว้สักหน่อยนะครับผม เพราะว่ามันจะมีผลในการอัปเกรดตัวละครนั่นเองนะครับผม เอาละครับ นี่ก็จะเป็นทั้งหมด คร่าวๆของแพท หนึ่งจุดสาม นะ ผมไปเลยทำแค่อีเวนต์ก็คือโชคหลากสีและสั่นสะเทือนทั้งภูเขานั่นเองนะครับผม ส่วนโชคหลากสีเป้าหมายในการถ่ายมันจะเปลี่ยนทุกๆวันนะครับเนี่ยตอนนี้เป็นสีแดงอยู่เพราะฉะนั้นผมเลยต้องรีบทำอันนี้ออกมาให้เสร็จก่อนว่าสีแดงทั้งหมด ห้า สีต้องถ่ายอะไรบ้างถึงจะได้ครบ ห้า สีเพื่อแลกกล่องนั่นเองนะครับ ซึ่งผมน่าจะทำไว้เรียบร้อยแล้วนะ แปะไว้ข้างหลังก่อนที่จะมาเล่น quest สั่นสะเทือนพุ่งทั้งภูเขานะครับ ส่วน quest สั่นสะเทือนทั้งภูเขานี่ก็เป็น quest เหมือนไว้ฟาร์มของ อัพกับของชิ้นนี้ ซึ่งผมยังไม่รู้ว่าใช้ทำอะไรเท่าไหร่นะ เดี๋ยวต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเติมอีกสักหน่อย ก็จะเหมือนตีดอกไม้เลไลแหละพวกครับ แต่ว่าจะไม่เหมือน ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่ดอกไม้เลไล เป็นดอกไม้บอสพวกนั้น แต่จะไม่ drop ฮะ ไม่ drop ไอ เม็ดที่ผมเห็นนะ ไอเม็ดเขาเรียกไอ ของอัพ ชั้นน่ะ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไมถึงไม่มีให้นะ หรือมันคืออันนี้ไม่แน่ใจนะ ไอเม็ดเนี้ยอาจจะไปใช้อัพตัวละครที่ใช้ก็เป็นได้ เพราะบางทีผมอาจจะมีตัวละครที่ใช้เนี่ยมันเขียนว่าสรุปฝึกฝนตัวละครนะ แสดงว่าน่าจะเฉพาะโดยตรง ซึ่งถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นของ ตัวเสี่ยวละมั้งนะครับผม เอาละสำหรับคลิปนี้ถ้าผู้ชมท่านใดถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยสำหรับผู้ชมทาง YouTube ส่วนผู้ชมทางด้าน Facebook อย่าลืมกดถูกใจเพจและติดตามเพจไว้ด้วยนะครับผม แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่กันคราวหน้ากับคลิปเกมเค็มจริง Impact นะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย